จะมีอะไรก็ตามทีที่มันมีอารมณ์ขัดข้องใจเป็นไปตามสภาวะของโลกเช่นความแก่ความป่วยความตายอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเนื่การทัดพระเจของแักของชอบใจไม่เกิดขึ้นเปนของประจำโลกถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยคิดไว้เสมอว่าเราจะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วงพ้นความแก่ไปได้เราจะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพัดแพร่าจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะรวมพนไปได้ทำใจให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดาเมื่อการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอารมณ์เราก็าปกติไม่มีการหวั่นไหวใ,ใดๆทั้งหมดมีอารมณ์เฉยๆไม่กระทบกระทั่งใจ เป็นอันว่าอย่างนี้ก็เรียกกันว่าโอเบขาหรือว่าโลกกรรทำใดๆไม่เกิดขึ้นความมีลาบเกิดขึ้นแล้วลาบสลายตัวไปการได้ยศมายศสลายตัวไปความสุขจากกามารมโลกีเวสัยเกิดขึ้นสุขนั้นสลายไปมีทุกข์มาแทนได้รับคำนินทาได้รับคำสัรเสริญ อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มีความเฉยๆเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถือว่าเป็นธรรมดายของชาวโลกเกิดมาอย่างนี้ไม่ต้องเราทุกข์ทั้งไม่มีใครสามารถจะล่วงพ้นไปได้อย่างนี้ชื่อว่าพรหมหารสี่ของเราครอบทนถ้าเราถูกนินทาว่าร้ายแทนที่เราจะโกรธเรากบสงสารคนที่เขาว่าเรา เขานินทาเราเพราะว่านั่นเขาสร้างศัตรูคือสร้างความทุกข์แล้วก็นั่งคอยดูว่าคนเขานินทาว่าร้ายเราเขาจะหาความสุขอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตใจของเราทรงพรมิหารสีอยู่เป็นปกติเขาคิดทำลายเราประเภทไหนอาการอย่างนั้นนั่นแหละมันจะเข้าถึงกับเขาภายในไม่ช้า ที่โบราณทห้งกล่าวว่าการตบมือข้างเดียวไม่ดังเนื่อว,ว่าการถมน้ำลายรถฟ้ามันก็ลงหน้าตัวเอง